เอาแล้วผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิคาด้วยนะครับทุกคน วันนี้ฮะทุกคนผมจะมาสอนวิธีการเล่น GTA V ในมือถือเนาะก่อนที่คุณดูจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องวิคาด้วยนะครับ ก่อนอื่นนี่เราเข้ามาที่ Play Store ครับทุกคน Play Store แล้วก็เนี่ยผมกดไปตรงค้นหาเนาะแล้วก็นี่เลยไอ้เจ้าแอปตัวนี้เลยนะผมตัวดีเลยนะผมนี่คือแอปตัวนี้เนาะเนี่ยผมชื่อภาษาอังกฤษอันนี้นะไอชื่อภาษาอังกฤษอันนี้เลย ให้เราดาวน์โหลดนะถ้าสมมติถ้าเราดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บให้เรากดไปตรงเปิดครับ ของคนดูนะผมมันยังจะไม่เหมือนกับของผมเนาะของคนดูเนี่ยต้องล็อกอินก่อน เขาจะให้ทุกคนเนี่ยล็อกอินด้วยเฟซหรือไม่ก็ Google หรือไม่ก็อะไรอื่นๆได้เลย แล้วแต่คนดูเลยนะครับ แต่ของผมเนี่ยผมเอาเป็น Facebook เนาะของคุณดูเอาเป็น Play Store เอ้ยไม่ใช่ Play Store ดิ Google ก็ได้ครับ ขอโทษทีครับ นี่นะผมโอเค ถ้าคุณดูเข้ามาในหน้านี้เสร็จปุ๊บ ผมจะแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันสำหรับสายเติมกับสายฟรีเนาะโอเคสำหรับสายเติมก่อนเนาะอันนี้คือผมขออธิบายของสายเติมก่อนนะครับทุกคนของสายเติมเนี่ยกดเข้าไปตรงนี้ผมด้านล่างที่อันนี้เลยนะผมมีชั้นอันนี้เลยนะโอเคว่าผม แล้วก็กดตรงภารกิจตรงนี้แล้วทุกคนกดตรงภารกิจฮะของสายเติมไม่ต้องทำภารกิจหรือไม่ต้องหาเหรียญเลยแค่นี้ผมกดไปที่เติมเงินเนาะแล้วนี่เลยนะผมเขาก็จะมีเหรียญนะผมอย่างเช่นไออันด้านบนสุดอันนี้เนาะมันก็จะเป็น120เหรียญถ้าตีเป็นเงินไทยถ้าตีเป็นเงินจริงๆเนี่ยก็ประมาณ38บาทส่วนอันนี้ก็79บาทส่วนถ้าไออันที่มันสูงสุดอันนี้ก็3,600 บาทเอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ตีเป็นเงินไทยนะผมมันคือไอเหรียญอันนี้เนาะเหรียญนี่คือ 3,600 เหรียญเนาะถ้าตีเป็นเงินไทยก็คือ 1,150 เหรียญครับถ้าได้ยินเสียงคนแบบอะไรมันก็ขอโทษด้วยนะคนดูคือแบบไอคนข้างๆข้างๆฝั่งนู้นนะผมเขาตีอะไรไม่รู้ว่าผมก็มีแค่นี้เลยถ้าสมมติถ้าเราคือไอแอปตัวเนี้ยผมเราต้องมีเหรียญเท่านั้นเนี่ยไอเหรียญอันนี้เลยนะเหรียญของผมที่มี150อันนี้เนาะเราต้องมีอันนี้เลยถ้าสมมติถ้าเราไม่มีเหรียญแบบนี้เราก็ไม่สามารถเล่นได้เนาะโอเคถ้าสมมติถ้าใส่เติมมีเหรียญเสร็จปุ๊บให้เราก็ไปตรงเกมมาผมนี่เลยด้านล่างเกมตรงนี้เนาะคนดูอยากเล่นเกมอะไรก็หานะแต่ของผมเนี่ยผมจะเอาเป็น GTA V เนาะแล้วก็นี่เลย GTA V ครับผมถ้าคนดูกดเสร็จปุ๊บให้คนดูกดตรงไอ้นี่เลยนะผมไอ้อันนี้เลยนะไอ้สีฟ้านี่กดไว้ครับ แล้วก็กดคำว่าเล่นเนาะแล้วกดเข้าไปคำว่าเล่น ส่วนคนที่เป็นสายเติมไม่จำเป็นต้องรอแล้วนี่เลยผม VMP เลย สำหรับคนที่เป็นสายเติมนะผมก็กดไปที่ VMP แล้วคุณก็จะได้เล่นเลยไม่ต้องรอคิวไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะผมแค่นี้เลยของสายเติม กลับเข้าสู่ที่สายฟรีกันบ้างครับผมโอเคส่วนสายฟรีนะครับผมแค่ทำภารกิจนะทุกคน แค่ทำบางครั้งก็จะมีโฆษณาขึ้นนะท่านผู้ชม โอเคพยายามของสายฟรีต้องกดไปตรงภารกิจกันเนี่ยภารกิจตรงนี้เลยเนาะกดเข้าไปครับ แล้วก็รอเนาะเดี๋ยวผมมาถ้าเข้ามาในนี้ปุ๊บนี่เลยนะภารกิจเหรียญ2เหรียญนี้นะผมก็คือเขาให้เราทำภารกิจแล้วเราก็จะได้เหรียญมาแล้วก็เอาไปเล่นเนาะโอเค อันนี้เขาบอกว่าอะไรคือเราดูคน stream 10 นาทีอันด้านบนอันนี้เนาะโอเค ส่วนลงมาผม อันนี้คือ ได้รับการควบคุม เป็นเวลา5 นาทีคืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ อันนี้คือ ทีเดียว ว่าทีเดียวคือได้เลยได้5เหรียญเลยอันนี้ดูโฆษณาผม ดูโฆษณา3 ครั้งนะคนดูแล้วก็ได้มาเลยครับผมแล้วก็ได้เลยประมาณ5 เหรียญโอเคส่วนเพชรอันนี้ก็ นั่นแหละผมก็ตามนะ แล้วก็โอเคของ ใส่ฟรีต่อไปคือนี่แหละผม ผู้เริ่มต้นเนาะนี่เรากดเมื่อกี้อันนี้ใช่ไหมเราก็กดอันนี้เลยครับผมผู้เริ่มต้นอันนี้ แล้วก็มี ภารกิจเหมือนกันเราก็ทำภารกิจที่เขาบอกเราไปบายอย่างเช่นดูโฆษณาอะไรอย่างนี้ก็ ทำนะผมแล้วเราก็จะได้นะผมโอเค แล้วก็วิธีการหาเหรียญต่อไปก็คือไม่ใช่วิธี คือการหาเหรียญอะไรพวกนี้เนาะ แค่นี้เลยนะผมโอเค ถ้า ต่อไป คือผมจะมาสอนวิธีการหาเหรียญเนาะคลิปต่อไปอ่ะ จะถามว่าเอ้าทำไมผมถึงไม่สอนในคลิปนี้เลยผมกลัวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับทุกคนก็ ก็ไม่มีคอนเทนต์เฮ้ยอยากเล่น <laughs> อยากเล่นนะทุกคนก็คือนี่แหละ อันนี้เลยนะผมเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการหาเหรียญแล้วกันเนาะ แล้วเราถ้าคุณเดี๋ยวแป๊บนึงนะก่อนที่ผมจะปิดคลิปผมจะบอกทุกคนก่อนว่าถ้าคลิปนี้ผมอธิบายที่แบบไม่รู้เรื่องหรือยังไงผมพยายามที่สุดแล้วนะผมก็ ขอโทษทุกคนด้วยนะผมโอเคแล้วเราเจอกันคลิปใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องวิคาด้วย เจอกันครับบ๊ายบาย